โอ้นี่ครับดูให้ดูสภาพบรรยากาศหน้างานของพวกเราครับ โคกหนองนาแปลงนี้ครับ ถือว่าสุดๆไปเลยครับผมเนาะเรื่องของดินน่วมครับ เนี่ยเหยียบเยอะไม่ได้ครับ เดินต้องให้จบครั้งเดียวครับนี่ดูครับ ต้องใช้ไม้รองครับ ทำงานเดือนเมษาครับ วันที่สิบเมษาครับทำงานต้องใช้ไม้รองแท็กครับ ถือว่าสุดๆไปเลยครับผม แปลงนี้ ไม่หมูแล้วครับ เจาะไปครับความลึกแค่หนึ่งเมตรครับ น้ำท่วมครับน้ำกระจายครับผม นี่ฮะ น้ำเต็มบ่อไปเลยครับผม บ่อนี้ครับความลึกอยู่ที่สี่เมตรครับ ก็เลยว่าจะเคลียร์ริ่งตรงนี้ออกมาครับเดินออกมาเคลียร์ริ่งออกมาเลยครับผมเนาะ เนี่ยลำบากครับ ต้องมาแต่งที่ยืนครับผมเนาะ ทำงานลำบากมากครับ แต่งที่ยืนตัวเองครับถ้างั้นก็ทำงานไม่ได้ครับถ้าไม่แต่งที่ยืนครับผมเนาะ นี่ฮะ เมื่อกี้บ่อแรกว่าทำงานพอไปได้ครับแต่บ่อที่สองนี่ครับจบเลยครับผมโอ้โหโอ้โหพังนะฮะนี่ฮะดินยุบถึงนี้เลยครับผม โอ้โหรอดหรือเปล่าครับเนี่ย ไหวไหมครับตรงนี้โอ้โห รอดหรือเปล่าครับทีมงานไหวไหมไหวไหม นี่ขนาดยืนบนแท็กนะครับไหวไหมครับไหวไหม โอ้โห ยืนบนไม้นะครับ ยังขนาดนี้ครับผมนี่ขนาดยืนบนไม้นะ ถ้าไม่มีไม้นี่คือจบครับ บ่อนี้ทำงานลำบากมากครับ ทรหดจริงๆครับบ่อนี้ โอ้โห โอ้โหครับ นี่ครับหน้างานโคกหนองนา ที่แสนทรหดครับ โอ้โหครับ สู้กันไปครับผมเนาะ รับหน้าที่รับงานมาแล้วก็ต้องสู้ครับ ตอนนี้ดินพังดินร่วงเป็นเรื่องปกติไปแล้วครับทีนี้ อ๋อ อันตรายอย่างยิ่งยวดครับ ถ้าไม่มีไม้นี่จบครับ ดีไม่ดีไม้หายซะด้วยซ้ำครับ โอ้โหเนี่ยฮะ ต้องมายืนบนไม้ครับเพื่อที่จะแต่งออกมาครับ เราต้องแต่งออกมาจากด้านในครับถ้างั้นไม่จบครับงานนี้ อ่ะเคลียร์ริ่งมาเลยครับผมเนาะ เคลียร์ริ่งปั้นคันแต่งคันออกมาครับ ถ้างั้นพวกเราไม่จบงานครับ ดินไม่แห้งครับแต่ว่าถ้าโกยขึ้นมาด้านบนครับประมาณ สองสาม วันดินก็แห้งแล้วครับ เนี่ยโกยขึ้นมาก็ดินจะแห้งเร็วหน่อยครับแต่ว่า เนี่ยปัญหาการทำงานของเราก็ล่าช้าลงเรื่อยๆครับเพราะว่า เกิดปัญหาจากเรื่องดินนี่ครับโอ้ คนขับก็ต้องใจสู้เต็มที่นะครับ นะ ปัญหาเกิดก็ต้องสู้ครับอ่ามีปัญหาก็ต้องช่วยกัน แก้ไขปัญหาเอาให้จบครับ นี่ฮะด้านนี้ครับเป็นบ่อที่สองของพวกเราครับเป็นบ่อใหญ่อยู่ครับเนาะ ถือว่าใหญ่พอสมควรครับตรงนี้น้ำ แตกเลยครับผม ตาน้ำครับเต็มบ่อแล้วครับ ทางด้านนู้นเราเคลียร์ริ่งเรียบร้อยแล้วครับ มีแต่ขับทางนี้นะครับเพื่อที่จะเคลียร์ด้านนี้ให้จบครับเนี่ยฮะ อ่า เราจะเคลียร์ด้านนี้ฮะเคลียร์ออกมาฮะเคลียร์ออกมาเคลียร์มาปั้นคันออกมาแล้วก็ขุดคลองไส้ไก่ครับเดินกลับไปเลยครับแล้วก็ปั้นคันตรงนี้ให้จบครับ ถ้างั้นทำไม่ทำอย่างนี้ งานเราไม่จบครับ โคกหนองนาแปลงนี้ก็จะไม่จบครับ นี่ฮะ นางานนี้ทรหดจริงๆครับ โคกหนองนาแปลงนี้ครับกับการมาทำการวันแรกของพวกเราครับ จริงๆแล้วถ้าไม่มีปัญหาหรืออุปสรรคอะไรมากมายครับ หนึ่งวันกับครึ่งนี่ก็จบแล้วครับวันนี้ แปลงนี้ เพราะแต่งที่ยืนก็ยังลำบากเลยครับเพราะเราต้องแต่งที่ยืนแต่ง ตอนนี้ฮะ อ่ะ ได้เท่าไรเอาแค่นั้นครับ ปั้นยังลำบากเลยครับเพราะว่าดินมันแฉะครับเนาะ มา อ่ะ เคลียร์ทางครับ แล้วก็ดินมาโปะครับดินไม่พอครับ ดินด้านนี้ไม่พอครับต้องดึงดินจากด้านข้างนี้มาฮะ อ่ะ ดึงดินไปครับผม หรือว่าคนขับมีประสบการณ์ครับ ให้เราทำงานได้ครับถ้าคนขับขาดประสบการณ์ในการทำงานนี้หรือว่าขาดประสบการณ์ในการทำโคกนาและก็เรื่องของการติดลมติดอะไรนี้ลำบากมากนะครับเนี่ย ถือว่ามีประสบการณ์ในการทำงาน ก็ทำให้เอาตัวรอดได้ครับแล้วก็หาวิธีแก้ไขให้ได้ครับเนาะ แก้ไขที่จะจบงานครับเรียกว่าแก้ไขที่จะจบงานโอ้โหฮะ ตรงนี้ฮะตรงนี้ฮะเอาไงเอาไงฮะ เอาไงนะครับเอาสิแล้วครับเอาซะแล้ว เอาซะแล้วคันบอผม ต้องหาไม้มาให้เจอต้องเอาไม้มาให้ได้ครับเพื่อที่จะมารองแท็กด้านนี้ฮะ ถ้างั้นยืนไม่ได้แน่นอนครับเอา หักหมดแล้วครับไม้เมยหักหมดแล้วครับ ไม้รองแท็กลึกไปครับหักหมดเลย เอา ต้องสู้กันต่อครับ ถึงจะเกิดปัญหายังไงก็ต้องสู้ครับ มา ไม้นะครับ อ่า ถ้ายืนบนไม้ยังไงก็ยังพอทนครับ ยังพอที่จะประคองตัวได้ครับ อ่าต้องตักไปครับ โอ้โหครับ ทำงานนี่หายใจรดต้นคอแล้วครับ นี่ฮะ แต่ถ้า ดินอย่างเงี้ยเนาะ พอขุดพื้นด้านบนครับ ประมาณพรุ่งนี้ก็แห้งแล้วครับเนี่ย แต่วันนี้เราก็จะมาเคลียร์ริ่งออกให้ให้แห้งครับผมเนาะเคลียร์ริ่งขึ้นข้างบนแล้วปั้นให้ได้ครับมา มาดูกันต่อครับว่าจะใช้วิธีไหนในการทำงานครับ ไม่ใช่ทำไปทำมานี่ ไม้รองแขกหายหมดนะครับ โอ้เนี่ย ใจต้องถึงด้วยใจต้องสู้เลยครับผมโคกหนองนาโมเดล คนขับต้องใจเย็นใจถึงครับ มีทักษะอ่านเกมให้ออกครับ อ่านไม่ออกจบครับ เกมครับผมเนาะ งานแบบนี้ฮะ ถอดใจก็ตายฮะ พวกเราทีมนักขุด ทีมงานเสี่ยสรคุณบุรีรัมย์ครับไม่มีการว่าถอดใจครับทำงาน สะกดคำว่าถอยไม่เป็นครับนะฮะ มีแต่สู้ตายครับผม โอ้โหหน้างานครับ ปีที่แล้วครับแล้วแต่บริบทครับเราขุดเดือน กันยายังขุดได้สบายครับเนาะกันยา อ่าพฤศจิกายังขุดกันอยู่เลยครับปีนี้ เมษาในน้ำท่วมครับผม เมษาในพายุเข้าน้ำท่วมครับ นี่นะครับ แล้วก็พื้นที่แถวนี้ฮะโดนน้ำไม่ได้ครับตำบลนี้ครับ ตำบลนี้เป็นตำบลที่ สภาพพื้นดินก็ต่างจากที่อื่นครับเนาะ แถวสองชั้นแถว ที่เราไปขุดมาสูงเนินครับ ขนาดเจอช่วง หน้าฝนชุกๆยังแข็งโป๊กครับด้านล่างเป็นดินดานเลยครับ ทำงาน ต้องสู้กับเนาะต้องอดทนมากๆครับนี่ฮะ เรียกว่าสะกดคำว่าถอยไม่เป็นครับทีมงานพวกเรา มาเดินกันต่อครับ โอ้ให้กำลังใจพวกเราด้วยครับผมกับทีมงานเสี่ยสุรัตน์คุณบุรีรัมย์ครับเอ้าลุยลุยลุยไหวไหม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  อ่าครับ เอาละครับเอาละครับจบไหมลูกพี่ไหวไหมลูกพี่ไหวไหม ไหวไหมครับ อ่าต้องไปคลำหาไม้ตัวเองครับทีนี้ ไม้ยังอยู่หรือเปล่าแค่นั้นเลยครับ หาเจอหรือเปล่าครับเอา เอา ลูกพี่ ไม้ฉันไปไหน หาไม่เจอฮะดูเนี่ย โอ้โหนี่ฮะ เจอครับผม แต่อยู่ลึกมากครับ อืมนี่ฮะ งานหินงานทรมาน งานเรียกว่า ทดสอบ ทดสอบเลยครับทดสอบความทดสอบ หัวจิตหัวใจของทีมงานพวกเราครับผมหน้างานโคกหนองนาโมเดลครับ โอ้โหแปลงนี้ฮะ ถ้าเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ก็ให้กำลังใจทีมงานพวกเราเสี่ยสุรัตน์คุณบุรีรัมย์ครับผมกับหน้างานการขุดโคกหนองนาครับกับหน่วยที่สองครับ ทีมงานเสี่ยสุรัตน์รถขุดบุรีรัมย์ครับ คลิปนี้ ขออนุญาตจบเพียงตรงนี้นะครับ เนี่ยสวัสดีครับ